โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับ คลิปแรก สาม คู่ยูโรปาลีกรอบคัดเลือกนัดที่ สอง ทั้งหมดนะครับ ไปที่เวลา ห้าทุ่มครับ มิดทิลแลนด์จากเดนมาร์กจะเปิดบ้านเจอกับฟรีสตัดจากนอร์เวย์ครับนัดแรกเนี่ยมิดทิลแลนด์บุกชนะมาก่อน สามหนึ่ง กุมความได้เปรียบนะครับมิดทิลแลนด์เนี่ยลงเล่นในลีกสุดสัปดาห์ถือว่าฟอร์มหลุดทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับเฟเดริเซียมา สามสาม สามนารุกก็เป็นดาริโอโอโซริโอมีฟรานคูริโนกองหน้าจูเลียบูมาโดตัวบราซิลนะครับในขณะที่ฟรีสตัดพักมาเต็มๆไม่มีโปรแกรมในเกมลีกนะครับแพทริกแมคคาเฟ่เลโอโดโอวูซูกองหน้าเอเมลโฮเทนแน่นอนก่อนเกมมิดทิลแลนด์เป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับเอาง่ายๆแม้ว่ามิดทิลแลนด์จะฟอร์มหลุดในเกมลีกแต่ว่าลงเล่นในรายการนี้ยังดูเหนือชั้นกว่าฟรีสตัดเยอะนะครับเกมในบ้านจริงๆอ่ะแพ้หนึ่งลูกยังเข้ารอบแต่พี่เจมองว่ามิดทิลแลนด์พอมาเจอฟรีสตัดที่ต้องเปิดเกมรุกใส่โดนเพิ่มครับวัดใจมิดทิลแลนด์จะยิงขาดถึงสองประตูเลยครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาไปที่เวลาตีหนึ่งตรงนะครับชัคตาร์โดเนตจากยูเครนเจอกับพานาติเนกอสจากกรีซนัดแรกเสมอศูนย์ศูนย์ที่บ้านพานาติเนกอสเกมนี้ไปเล่นสนามกลางที่โปแลนด์นะครับตัวหลักๆก็ชัคตาร์โดเนตเนี่ยล่าสุดในลีกบุกเสมอคาปาตี้มา สามสาม ครับตัวหลักๆก็อิโฮฮีซูดาคอฟอลิสันกองหน้าเป็นเอเลียสคูอาครับในขณะที่พานาติเนกอสพักมาเต็มๆรอลีกเปิดนะครับตัวหลักเนมันยามักซิโมวิชฟิลิปยูลิซิตฟาคุนโดเปเยสตรีอดีตนักเตะแมนยูแล้วก็มีคาโรสวิดอสกี้ตัวโปแลนด์นะครับแน่นอนก่อนเกมเขามองชัคตาร์โดเนตเป็นต่ออย่างที่บอกไปครับเล่นที่โปแลนด์ชัคตาร์ไม่ได้เปรียบจุดนี้ครับแถมที่เห็นมองว่าพานาติเนกอสชุดนี้สู้ได้สบายครับซื้อสองมุมวัดใจพานาติเนกอสไม่แพ้แน่ไม่เสมอก็ชนะเลยครับปิดท้ายที่เวลาตีหนึ่งครึ่งไปดูบราก้าจากโปรตุเกสจะเปิดบ้านเจอกับ ซี เอฟ อาร์คลูจจากโรมาเนียนะครับนัดแรกบราก้าบุกชนะมาก่อน สองหนึ่ง บราก้าเนี่ยออสตาร์ในลีกโปรตุเกสสุดสัปดาห์ครับเปิดบ้านถล่มทอนเนล่ามา สามศูนย์ นะครับตัวหลักก็โรเจอร์เปาวิกตอร์อาร์มาเนียเอลอูซานีกองหน้าโมร็อกโกนะครับในขณะที่ ซี เอฟ อาร์คลูจพักมาเต็มๆแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังหลุดนะครับตัวหลักก็ปอสโตลาซี่เบนี่โคโลโลลุยส์มุนเตนูยืนกองหน้าแน่นอนก่อนเกมบราก้ายังเป็นต่อเยอะนะครับโดยเงื่อนไขเนี่ยบราก้าขอแค่ผลเสมอเข้ารอบส่วน ซี เอฟ อาร์ คลูจต้องบุกชนะเท่านั้นวิเห็นมองว่ายิ่งเข้าทางนะครับ แล้วบราก้าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดุดันอยู่แล้วครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับบราก้าจะเปิดบ้านยิงขาดถึงสองประตูครับสรุปสามคู่คลิปแรกชอบไปที่มิดทิลแลนด์พานาติเนกอสและบราก้าขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย